เปิด 7-Eleven เจ้าของพื้นที่เองคืนทุนเมื่อไหร่ ปัจจุบันสาขา 7-Eleven ในไทยสิ้นไตรมาส สอง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีจำนวน หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อยห้าสิบสี่ สาขา แบ่งเป็นสาขาบริษัท ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ อีก สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เป็นสาขาของ Store Business Partner กับ Sub Area รับสิทธิ์ช่วงอาณาเขต สัดส่วนรายได้ 7-Eleven แบ่งออกเป็นสินค้าอุปโภค ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ที่เหลือ เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ เป็นสินค้าอาหารและเครื่องดื่ม แต่ละสาขาของ 7-Eleven มียอดขายเฉลี่ยต่อวัน แปดหมื่นหกพันหกร้อยห้าสิบหก บาท ยอดซื้อต่อบิล แปดสิบห้า บาท มีจำนวนลูกค้าเฉลี่ยต่อวัน หนึ่งพันเจ็ด คน การเปิดแฟรนไชส์ร้าน 7-Eleven หรือการเป็น Store Business Partner มีให้เลือก สอง รูปแบบ รูปแบบที่ หนึ่ง เงินลงทุน สี่จุดแปด แสนบาท เงินประกัน หนึ่ง ล้านบาท รวมแล้วต้องมีเงินให้กับทาง 7-Eleven ประมาณ หนึ่งจุดสี่แปด ล้านบาท อายุสัญญา หก ปี Store Business Partner เข้าไปเป็นผู้จัดการร้านมีเงินเดือน สองหมื่นเก้าพัน บาท ต้องบริหารค่าใช้จ่ายให้เป็นไปตามงบ ย้ำว่าค่าใช้จ่ายไม่ใช่ยอดขาย ค่าใช้จ่ายก็จะมีค่าจ้างพนักงาน ค่าน้ำ ค่าไฟฟ้า ค่าโทรศัพท์หลักๆ และอื่นๆ ถ้าบริหารร้านได้ตามเป้างบค่าใช้จ่าย จะมีปันผลแบ่งยอดกำไรจากการขายให้ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ในส่วนที่ยอดขายเกินเป้า รูปแบบที่ สอง เงินลงทุน หนึ่งจุดเจ็ดสาม ล้านบาท เงินประกัน เก้าแสน บาท รวมแล้วต้องมีเงินให้กับทาง 7-Eleven สองจุดหกสาม ล้านบาท อายุสัญญา สิบ ปี ผู้ซื้อแฟรนไชส์จะได้ส่วนแบ่งจากกำไร ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ยังไม่ได้หักค่าน้ำค่าไฟ ค่าจ้างพนักงานและอื่นๆในร้าน การเป็น Store Business Partner ทั้งสองรูปแบบ ผู้ลงทุนไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายในการซื้อสินค้า วัสดุอุปกรณ์และการก่อสร้างออกแบบตกแต่งร้าน ทาง ซี พี โอ เป็นผู้รับผิดชอบทั้งหมด รวมถึงค่าเช่า ค่าภาษีป้าย ภาษีที่ดินและอื่นๆ เปิดร้าน 7-Eleven จำนวนหนึ่งสาขาคืนทุนเมื่อไหร่ กรณีเป็นเจ้าของพื้นที่เอง จากการสอบถาม Store Business Partner ใช้เงินลงทุนเปิดร้าน 7-Eleven รูปแบบที่ สอง เท่ากับ สามล้านเก้าแสน บาท สูงกว่าตัวเลขที่ทาง ซี พี โอ ระบุเอาไว้ในเว็บไซต์ ส่วนแบ่งจากกำไร ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ยังไม่ได้หักค่าน้ำค่าไฟ ค่าจ้างพนักงานและอื่นๆในร้าน ได้รับค่าเช่าจาก 7-Eleven เท่ากับ หกหมื่น บาทต่อเดือน ขนาดพื้นที่ แปดร้อยยี่สิบสองจุดห้า ตารางเมตร สถิติร้าน 7-Eleven มียอดขายเฉลี่ยต่อวันเท่ากับ แปดหมื่นหกพันหกร้อยห้าสิบหก บาท ยอดขายต่อเดือนเท่ากับ สองล้านห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันหกร้อยแปดสิบ บาท กำไรธุรกิจค้าปลีกประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อนำยอดขายมาหัก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ออกจะเหลือรายได้ สามแสนแปดหมื่นเก้าพันเก้าร้อยห้าสิบสอง บาทต่อเดือนต่อสาขา ยังไม่ได้หักค่าจ้างพนักงาน ค่าใช้จ่ายส่วนอื่นๆ ค่าใช้จ่ายในร้าน ค่าจ้างพนักงาน แปด คนเท่ากับ หนึ่งแสนสี่พัน บาทต่อเดือน เฉลี่ย หนึ่งหมื่นสามพัน บาทต่อคน ค่าน้ำค่าไฟ ห้าหมื่น บาทต่อเดือน สินค้าหมดอายุ อุปกรณ์ต่างๆชำรุด สองหมื่น บาทต่อเดือน รวมค่าใช้จ่ายในร้านเฉลี่ยต่อเดือน หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาท กำไรสุทธิต่อเดือน สามแสนแปดหมื่นเก้าพั พันเก้าร้อยห้าสิบสอง ลบ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน เท่ากับ สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยห้าสิบสอง บาท Store Business Partner มีส่วนแบ่งจากกำไร ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เท่ากับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพันหกร้อยสิบสี่ บาทต่อเดือน ยังไม่หักเงินเดือนตัวเอง Store Business Partner เป็นเจ้าของที่ดินได้รับค่าเช่าต่อเดือน หกหมื่น บาท สรุปก็คือ Store Business Partner มีรายได้ต่อเดือน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพันหกร้อยสิบสี่ บวก หกหมื่น เท่ากับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นหกพันหกร้อยสิบสี่ บาท ระยะเวลาสัญญา สิบ ปี งบลงทุน สามล้านเก้าแสน บาท หารด้วยรายได้สุทธิต่อเดือน หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นหกพันหกร้อยสิบสี่ บาท เท่ากับคืนทุน ยี่สิบสอง เดือน รายได้ที่เห็นนี้เป็นค่าเฉลี่ยแต่ละสาขาทั่วประเทศของ 7-Eleven บางสาขารายได้เมื่อหักค่าใช้จ่ายเหลือกำไรไม่ถึงแสนบาทก็มี แต่บางสาขาที่อยู่ในทำเลดีๆ ลูกค้าใช้บริการเป็นพันคนต่อวัน กำไรอาจจะดีหน่อยตกอยู่ที่ หนึ่งถึงสอง แสนบาทต่อเดือนก็มี ในกรณีที่สาขาไหนมียอดขายดีลูกค้าเยอะ คุณอาจจะเคยเห็นร้าน 7-Eleven เปิดสาขาใกล้ๆกัน เหตุผลก็เพราะทาง 7-Eleven มองว่าพื้นที่นั้นมีความเจริญจำนวนลูกค้าเพิ่มมากขึ้น ทำให้การบริการของสาขาเดิมไม่ทันกับความต้องการของลูกค้า จึงเป็นสาเหตุให้มีร้าน 7-Eleven เข้ามาเปิดใหม่ เพื่อบริการลูกค้าได้รวดเร็ว แต่ก่อนเปิดสาขาใหม่ใกล้กับสาขาเดิม บริษัทจะให้สิทธิ Store Business Partner เจ้าเดิม พิจารณาความพร้อมในการเปิดสาขาใหม่ ถ้าพร้อมก็สามารถใช้สิทธิบริหารร้านใหม่ได้เลย แต่ถ้าไม่พร้อม บริษัทจะเปิดร้านรอไว้เพื่อให้ Store Business Partner เดิมมารับโอนไปเมื่อพร้อม ซึ่งในระหว่างนั้นบริษัทก็จะมีการประกันรายได้ให้กับสาขาเดิมด้วย ใครมีความรู้หรือมีประสบการณ์เปิดร้าน 7-Eleven สามารถมาแชร์ความคิดเห็นเข้ามาแลกเปลี่ยนกันได้เลยนะคะ
thaifranchise Center เว็บรวมธุรกิจแฟรนไชส์ใหญ่ที่สุดในไทย มีแฟรนไชส์ชั้นนำให้คุณเลือกมากกว่า หกร้อย แบรนด์ มีผู้สนใจลงทุนแฟรนไชส์แล้วกว่า สามแสนห้าหมื่น คน แฟรนไชส์โซลูชันอันดับหนึ่งของไทย บริการให้คำปรึกษาการสร้างระบบแฟรนไชส์ อยากซื้อแฟรนไชส์ อยากขายแฟรนไชส์ อยากทำเป็นแฟรนไชส์ add ไลน์เลย สนใจโฆษณา ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า หนึ่ง แปด เจ็ด